สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะ วันนี้ก็อยู่กับผม OverMos Channel และตอนนี้เราอยู่กับเกม Genshin Impact กันนะฮะ แล้วก็สำหรับในวิดีโอวันนี้นะฮะ เราจะมาอัปเดตไกด์กิจกรรมกันอีกแล้วเนาะกิจในวันนี้ฮะก็เรียกได้ว่าเป็นกิจกรรมหลักเลยประจำ patch 3.5 ก็ว่าได้ฮะ
あたしらは砂漠に慣れちゃいるが、それでもいつかは豪爵をおさらばして、どこかのオアシスで
มีชื่อว่าพรจากสายลมแล้วก็ดอกไม้นั่นเองนะฮะ
楽しく暮らせる日が来ることを願ってるよ。
หรือว่าเราเรียกง่ายๆฮะเทศกาล Windblume ของเมืองมอนสเตดนี่นะฮะ กิจนี้ฮะให้เพชรเยอะมากไม่ว่าจะเป็น Primogem ให้ของอัพฮะ และก็รวมไปถึงกิจกรรมนี้จะได้ดาบนะฮะฟรี 1 เล่มเลยเป็นดาบ 4 ดาวนะ แล้วก็สามารถขัด R5 ได้อีกด้วยฮะ เดี๋ยวกิจกรรมนี้จะเป็นยังไงจะเล่นยังไงนะฮะ ผมจะพาไปดูกันที่หน้ากิจกรรมกันเลยครับผมนะ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปวิดีโอกันนะฮะ ก็รบกวนขอฝากสปอนเซอร์ร้านรับเติมเกมร้าน Easy Card ไว้ด้วยนะฮะ ที่จะเติมเกม Genshin ให้กับเพื่อนๆฮะได้ถูกกว่าเติมเองอย่างแน่นอนฮะ ไม่ว่าเติมผ่าน ID Password หรือว่าเติมผ่าน UID ฮะ ราคาแพ็คก็ตามภาพได้ขึ้นให้ตรงนี้นะเพื่อนๆสามารถเลือกเติมได้ตามสะดวกเลยฮะ ที่สำคัญฮะทางร้านเนี่ยได้จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายฮะปลอดภัยไม่โดน refund อย่างแน่นอนฮะ ลิงก์ก็อยู่ทางใต้คลิปวิดีโอนี้แล้วนั่นเองนะฮะ โอเคมานะตอนนี้ก็เข้ามาอยู่กันที่หน้ากิจกรรม Windblume กันแล้วนะฮะ ซึ่งกิจกรรมอันนี้ฮะจะมีเวลาให้เล่นประมาณ 17 วันด้วยกันนะฮะ แล้วก็วิธีการเล่นง่ายมากเลย เพื่อนๆนะฮะจะต้องไปเล่น quest เนื้อเรื่องหลักของกิจกรรมอันนี้ให้เรียบร้อยก่อน ถึงจะเปิดมาเป็นกิจกรรมย่อยฮะ อีก 3 กิจกรรมให้เราได้เล่นกันนะฮะ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยผมจะพาไปดูกันที่คำอธิบายกิจกรรมกันก่อนเลยเนาะ เงื่อนไขการเข้าร่วมฮะง่ายมากๆเลย แค่เพื่อนเนี่ยมี rank ผจญภัยอยู่ที่เลเวล 18 ฮะ หรือว่ามากกว่าขึ้นไป แล้วก็ต้องทำ quest หลักฮะให้เรียบร้อยก่อนเป็น quest เทพเจ้าเนาะบทแห่งมังกร แล้วก็อิสรภาพฮะ แล้วก็ต้องทำฮะอากาชาปลุกปั่นให้เรียบร้อยก่อน ถ้าเกิดว่าไม่ทำเนี่ยเล่นได้ไหมก็เล่นได้ฮะ แต่ว่าเพื่อประสบการณ์การเล่นที่ดีกว่านะฮะ ก็เคลียร์ quest อากาชาปลุกปั่นด้วยนั่นเองนะฮะ ส่วนวิธีการเล่นก็ง่ายๆเลย เล่น quest จบปุ๊บ มันจะแยกออกมาฮะ เป็นการอีก 3 ทีม ซึ่งอีก 3 ทีมตรงนี้เนี่ย เราจะพูดกันทีหลังเนาะ เอาเป็นว่าตรงนี้เนี่ย เราจะไปเล่น quest เนื้อเรื่องกิจกรรมก่อนฮะ ซึ่งเนื้อเรื่องฮะ เล่นจบแล้วเนี่ยจะได้ Primogem ด้วย 30 Primogem นะฮะ คิดว่าเนื้อเรื่องเนี่ยน่าจะมีหลายฉากนะฮะ เพราะฉะนั้นผมจะแบ่งเป็นตอนๆไป ซึ่งผมจะลงคลิปแยกเป็นเนื้อเรื่องไปเนาะสำหรับใครที่ดูเนื้อเรื่องฮะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปไกด์กิจกรรมเนาะ เราก็จะข้ามไปตอนที่ผมเล่นกิจกรรม หรือว่าตอนที่ผมเล่นเนื้อเรื่องจบเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะฮะ ในส่วนของตรงนี้นะฮะผมก็ได้เล่นเนื้อเรื่องในส่วนแรกจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ให้กลับเข้ามาฮะที่หน้ากิจกรรมอีกครั้งหนึ่งฮะทางด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยจะมีทั้งหมดอยู่ที่ 3 ฉากด้วยกันนะฮะโดยจะเปิดแต่ละวันแต่ละวันตามที่เขาบอกกำหนดไปเรื่อยๆฮะทางด้านตรงนี้เนี่ยเราก็จะปลดล็อกฮะกิจกรรมทั้ง 3 ฉากให้เราได้เล่นแล้วนะฮะซึ่งทั้ง 3 ฉากตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆนะฮะจะไปทำอันไหนก่อนก็ได้ อันนี้คือแล้วแต่เลย แต่ก็จะมี quest เปิดแต่ละกิจกรรมอีกนิดนึงนะฮะผมจะไล่ตั้งแต่บนสุดลงมาล่างสุดเลยแล้วกันเนาะเริ่มจากอันแรกนะฮะภาพถ่ายสายลมกันก่อนเลยก็เหมือนเดิมนะฮะไปทำ quest ก่อนซึ่ง quest ตรงนี้เนี่ยเป็น quest สั้นๆไม่ยาวนะฮะกิจกรรมก็จะเปิดแล้วนั่นเองเนาะกดไปยัง quest ได้เลยนะฮะ ทางด้านกิจกรรมนะฮะก็จะพาเรามาที่ตรงนี้เนาะเพื่อนๆก็คุยกับ NPC คนนี้ได้เลยนะฮะอ่ะคุยเลยฮะตรงนี้เนี่ยจะมีการเปิด quest เล็กน้อยฮะเพื่อนก็สามารถคุยไปได้เลยจะอ่านก็ได้หรือจะ skip ก็ได้ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีอะไรสำคัญมากเนาะก็เป็นแค่การเปิด quest เฉยๆนั่นเองนะฮะเมื่อเรานะฮะทำการคุยกับ NPC คนเมื่อกี้จบแล้วนะฮะมันก็จะเด้งหน้าเปิดกิจกรรมอันนี้มาเรียบร้อยแล้วนะฮะโดยกิจกรรมอันนี้ฮะจะมีทั้งหมดอยู่ที่ 3 ฉากด้วยกันนะฮะโดยจะปลดล็อกเรื่อยๆตามกำหนดการของเนื้อเรื่องเลยนะซึ่งในวันแรกฮะก็จะมีอยู่ที่ 3 ภาพให้เราไปถ่ายนะฮะเราก็สามารถกดดูรายละเอียดแล้วก็ดูสถานที่ถ่ายภาพได้เลยนะฮะผมจะเริ่มจากที่ภาพแรกไล่ไปเลยเนาะเริ่มกันที่ภาพนี้เลยฮะกดดูสถานที่ถ่ายรูปไปเลยฮะมันก็จะล็อกมาที่ตรงนี้ฮะแล้วก็จะมีข้อความบอกนู่นนี่นั่นฮะเราก็ไปที่ถ่ายรูปได้เลยได้ฉากละ30 Primogem กันเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ได้แต้มฮะแต้มตรงนี้เนี่ยสามารถไปได้ของรางวัลต่อได้อีกนะเราก็กดไปถ่ายรูปได้เลยนะฮะเมื่อเรานะฮะเดินมาถึงจุดถ่ายภาพแล้วก็จะมีการเด้งหน้าแนะนำ gameplay ขึ้นมาตรงนี้นะฮะเราก็ต้องทำการสวมใส่ฮะกล้องถ่ายรูปให้เรียบร้อยนะฮะแล้วก็จะมีการปรับโฟกัสเนาะเราสามารถเลือกได้ฮะจะเลือกมุมกลางมุมข้างมุมไกลอันนี้คือแล้วแต่เลยนะฮะแล้วก็จะมีการทำเงื่อนไขด้วยนะฮะเราต้องทำเงื่อนไขให้ถูกฮะอย่างเช่นปรับภาพไปด้านหลังปรับภาพไปด้านหน้าฮะซึ่งโฟกัสเนี่ยเขาก็จะมีจุดบอกเราเนาะว่าเราควรเนี่ยจะโฟกัสไปด้านไหนต้องหันกล้องมาทางด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยอันนี้ไม่ต้องห่วงฮะมันจะมีลำแสงถ่ายภาพตรงนี้คอยบอกเราอยู่แล้วนะฮะว่าเราเนี่ยต้องหันกล้องไปทางไหนเนาะอันนี้ก็ง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็สุดท้ายฮะเราต้องทำตามคำขอด้านข้างอย่างเช่นต้องเอาตัวละครเมืองนี้ต้องทำท่านี้ต้องกด skill ธง skill ธาตุต้องเอาตัวละครธาตุไหนมันก็จะมีเงื่อนไขบอกแล้วเนาะเมื่อตรงตามเงื่อนไขฮะเราก็สามารถถ่ายภาพได้เลยนะฮะแล้วเราก็กดเตรียมตัวถ่ายรูปนะฮะ เขาก็จะขึ้นมาเนาะเราจะเลือกมุมกล้องแบบไหนก็ได้แล้วแต่เลยฮะผมขอเลือกแบบว่า ตรงกลางเลยแล้วกันง่ายๆฮะเมื่อเลือกเสร็จแล้วฮะจัดมุมกล้องเรียบร้อยแล้วกด enter เลยฮะปุ๊บมันก็จะขึ้นมาฮะมันจะบอกแล้วเนาะถ่ายภาพฮะ1ภาพบันทึกตัวละครตัวไหนก็ได้ฮะแล้วก็ช่วงเวลา 8 โมงถึง 17 นาฬิกาฮะเมื่อครบแล้วฮะให้กดทำการถ่ายภาพได้เลยเนาะนี่ฮะเรียบร้อยผ่านทุกเงื่อนไขฮะจะถ่ายภาพต่อก็ได้จะถ่ายภาพใหม่ก็ได้จะดูรูปใหญ่ก็ได้นี่แล้วแต่เลยเมื่อเสร็จแล้วฮะเราก็ออกฮะตรงนี้ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วในการถ่ายรูปภาพแรกนั่นเองเนาะเดี๋ยวเราไปดูภาพต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะสำหรับภาพต่อไปนะฮะก็กดที่แบบเดิมเลยกดมาที่ภาพที่2ฮะแล้วก็ดูสถานที่ถ่ายรูปฮะปุ๊บขึ้นมาฮะไปทางนี้เพื่อนๆกดไปถ่ายรูปฮะมันก็จะล็อกจุดให้อยู่แล้วแล้วก็วาร์ปไปได้เลยนะฮะจุดถ่ายรูปที่2นะฮะก็จะอยู่บนหลังคาตรงนี้เลยเมื่อมาถึงแล้วก็แบบเดิมนะฮะเมื่อพร้อมแล้วก็เหมือนเดิมฮะกดถ่ายภาพฮะปุ๊บ เท่านี้เองก็จบแล้วในจุดที่2นะเรียกว่าง่ายมากแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้นฮะเราก็กดออกเลยฮะแล้วก็ต่อไปเราไปเจอกันที่จุดถ่ายรูปสุดท้ายกันเลยดีกว่าเนาะกดใช้งาน skill ธาตุแล้วก็กดถ่ายภาพได้เลยนะฮะแบบนี้ฮะ ปึ๊บ แล้วก็ถ่ายภาพเลยฮะก็จะเป็นประมาณนี้ตรงนี้ก็จบแล้วสำหรับกิจกรรมอันแรกนะฮะแล้วก็หลังจากนั้นฮะเราก็กลับเข้ามาที่หน้ากิจกรรมเพื่อรับของรางวัลกันดีกว่าฮะฉากแรกก็30 Primogem ฮะแล้วก็มีอันนึงฮะ30เหมือนกันฮะฉากละ30นะเท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ยก็ได้90 Primogem กันเลยทีเดียวนะฮะตรงนี้ก็ครบเรียบร้อยแล้วในฉากที่1ฉากที่2ฉากที่3เนี่ยผมเชื่อว่าเหมือนกันเลยฮะแค่ไปทำตามเงื่อนไขแล้วก็ถ่ายภาพฮะจบเลยแค่ต่างสถานที่ล็อกสถานที่ก็ง่ายๆเลยมันจะล็อกจุดให้เราอยู่แล้วนั่นเองฮะตรงนี้ก็จบไปฮะสำหรับกิจกรรมภาพถ่ายสายลมเนาะแล้วก็กิจกรรมต่อไปฮะเรามาดูกันต่อเลยดีกว่าฮะนั่นก็คือบทเพลงแห่งวายุฮะกดเข้าไปเลยเหมือนกันเลยฮะทำการล็อก quest ฮะแล้วต้องไปเปิด quest ทำให้เสร็จก่อนในช่วงแรกนั่นเองนะฮะในส่วนของ quest ก็ไม่ได้อยู่ไหนไกลเลยฮะมันอยู่ด้วยกัน3คนเลยฮะเพื่อนก็มาที่คนที่2ถัดมาจากคนแรกเลยฮะก็เหมือนเดิมเลยทำการคุยไปให้เรียบร้อยฮะตรงนี้ก็ไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรมากมายฮะเพื่อนๆสามารถ skip ก็ได้หรือจะอ่านก็ได้แค่นิดหน่อยเท่านั้นนะฮะเมื่อเพื่อนนะฮะทำการคุยกับ NPC คนเมื่อกี้จบเรียบร้อยแล้วฮะเราก็จะปลดล็อกกิจกรรมแล้วฮะเปิดมาเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยมีหลายฉากมากมีหลายเพลงมากให้เล่นฮะก็มีอยู่ที่ทั้งหมดประมาณ7เพลงด้วยกันฮะที่ให้เราเล่นเนาะโดยแต่ละเพลงเนี่ยก็เปิดทีละวันทีละวันไปเรื่อยจนครบนะฮะแล้วก็เพื่อนเนี่ยใครที่เล่นไม่เก่งฮะไม่ต้องกลัวเลยเล่นแค่ระดับง่ายสุดฮะก็สามารถได้แล้วฮะเพชร 40 Primogem นะฮะ แล้วก็ใครที่อยากได้ของรางวัลเพิ่มขึ้นเนี่ยก็ระดับยากระดับ master ครับผมคิดว่าน่าจะพอทำกันได้นะ แล้วก็ตรงนี้ฮะมันจะมีเรื่องของการแต่งจังหวะเพลงด้วยสำหรับใครที่อยากจะแต่งเพลงเองใส่จังหวะเอง แล้วก็เอาไปให้ตัวเองเล่น หรือเอาไปให้เพื่อนๆคนอื่นเล่นแบบออนไลน์เนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แต่ในส่วนของตรงนี้นะฮะผมจะไม่ได้แต่งเพลงให้ดูเนาะเพราะว่ามันใช้เวลาค่อนข้างนานฮะเพื่อนๆก็สามารถไปลองเล่นไปลองแต่งเพลงกันเองได้นะฮะในส่วนของกิจกรรมฮะก่อนเล่นเนี่ยเพื่อนๆสามารถมาตั้งค่าตรงนี้ได้สำหรับใครที่ไม่ถนัดนะฮะตั้งได้หมดเลย มีค่าเปรียบเทียบมีระดับเสียง มี interface ด้วยใครที่ไม่ชอบฮะเปลี่ยน interface ได้อันนี้คือตามใจชอบเลย แล้วก็ปุ่มบังคับเนี่ยใครที่ไม่ถนัดกดปุ่มฮะตั้งค่าปุ่มเองได้ด้วย อันนี้คือตามถนัดได้เลยฮะในคีย์บอร์ดเนี่ยใครที่ไม่ถนัดปุ่มไหนก็เปลี่ยนปุ่มได้ตรงนี้เนี่ยผมก็เปลี่ยนปุ่มเองหมดแล้วนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะตรงนี้ก็ตั้งค่าได้ฮะเมื่อเพื่อนพร้อมเรียบร้อยแล้วฮะกดเลือกระดับความยากได้เลยตรงนี้ฮะแล้วก็เลือกได้เลยฮะง่ายยาก master นะฮะถ้าเกิดว่าเราเล่นเนี่ยระดับยากกว่า เราจะได้รับของรางวัลระดับที่น้อยกว่าทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นใครที่มั่นใจฮะเลือก master ครั้งเดียวได้ของรางวัลครบเลยฮะถ้าเกิดว่าใครไม่มั่นใจเนี่ยจะลองเล่นยากก่อน ลองเล่นง่ายอย่างเดียว ก็สามารถเล่นได้เช่นเดียวกันนะ แต่ตรงนี้ฮะผมจะเริ่มกันที่โหมด master กันเลยเนาะก็ลุยเลยฮะเมื่อเรานะฮะกดเข้าเรื่องโหมดการเล่นมาแล้วฮะก็จะมีการแนะนำ gameplay ครั้งแรกกันสักหน่อยฮะวิธีการเล่นง่ายมากเลย มันจะมีตัวโน้ตเพลงฮะเลื่อนมาตรงนี้ ตรงปุ่มไหนกดปุ่มนั้นให้ตรงจังหวะเนาะอันนี้คือง่ายมากเลยฮะแล้วก็มันจะมีปุ่มฮะให้กดลากเนาะเส้นๆแบบนี้ฮะคือกดค้างเอาไว้จนกว่าจะจบฮะแล้วก็กดปล่อยให้ตรงจังหวะฮะก็ไม่ยากแต่ที่ยากคือมันจะมาค่อนข้างเร็วแล้วก็จะสับสนฮะแต่ตรงนี้เนี่ยผมจะลองลุยกันเลยดีกว่าฮะอ่ะไปฮะตอนนี้ก็เริ่มขึ้นเรียบร้อยแล้วนะฮะ มาฮะเพลงแรกของเราฮะอันนี้เนี่ยเป็นโหมดระดับ master นะฮะ แต่เราเนี่ยไม่ต้องกด perfect มากก็ได้นะเอาเป็นว่าแค่มีคะแนนเพียงพอผ่านเนี่ยเราก็จะได้รับของรางวัลแล้วนะฮะส่วนใครเนี่ยอยากจะเล่นเอา perfect ต่อเลยเล่นคะแนนกันเนี่ยก็ฝึกได้เรื่อยๆฮะเรื่อยๆเลยนะฮะ ปึ๊บมาฮะใกล้แล้วให้นิดเดียวฮะ หลอดเหลืองใกล้เต็มแล้วฮะตรงนี้ก็น่าจะจบแล้วนะฮะคะแนนอยู่ทางด้านซ้ายมือเนาะ โอเคจบแล้วฮะก็ผมกด perfect ไป174ฮะแล้วก็มีสถิติให้เราดูด้วยว่าพลาดอะไรบ้างฮะ combo สูงสุดก็100กว่าพลาดไป4รอบฮะถือว่าไม่แย่เลยสำเร็จก็ 95% ฮะก็ถือว่าโอเคเลยใครอยากได้ระดับ 100% เนี่ยก็ไปฝึกกันได้นะตรงนี้เนี่ยครบแล้วฮะเราก็กดสามารถเล่นครั้งได้ใครที่ไม่พอใจหรือว่าใครที่พอใจเนี่ยกดย้อนกลับได้เลยนะฮะแล้วเราฮะก็จะกลับเข้ามาที่หน้ากิจกรรมอีกครั้งหนึ่งเพื่อรับของรางวัลฮะรับไปเลยฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยเล่นระดับ master นะฮะเล่นรอบเดียวจะรับของรางวัลทั้งหมดเลยแนะนำว่าให้ลองกด master นะมันไม่ได้ยากขนาดนั้นฮะถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยโชคดีกดได้ไม่ได้แย่มากเนี่ยทีเดียวฮะของรางวัลครบเลยอันนี้ก็เป็นเพลงแรกนะฮะแล้วก็วันต่อไปก็จะเพลงต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเปิดทีละวันยันครบ7วันนะเหมือนเดิมเลยใครอยากแต่งก็แต่งเพลงได้เลยนะฮะกิจกรรมตรงนี้ฮะก็จบแล้วเป็นบทเพลงแห่งวายุนั่นเองฮะในวันต่อไปเล่นเหมือนกันเลยแต่แค่โน้ตเพลงเนี่ยอาจจะปรับเปลี่ยนไปประมาณนี้นั่นเองเนาะแล้วก็กิจกรรมต่อมาฮะเป็นอันสุดท้ายแล้วฮะหมื่นวายุคล้อยบุกผาฮะมาแล้วฮะกิจกรรมอันนี้ฮะก็เหมือนเดิมเลยกดล็อก quest เรียบร้อยฮะแล้วกดไปยัง quest ฮะส่วน quest เนี่ยอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลฮะข้างๆกันเลยฮะเรียกได้ว่ามาทีเดียวได้ครบเลยฮะอ่ะคุยกับพี่ชายคนนี้ฮะเหมือนเดิมฮะเพื่อนๆก็ทำการคุยก็ได้จะอ่านก็ได้หรือจะ skip ก็ได้ตรงนี้เนี่ยไม่ได้มีเนื้อเรื่องอะไรพิเศษอยู่แล้วนั่นเองนะฮะเมื่อเรานะฮะทำการคุย NPC คนเมื่อกี้จบเรียบร้อยแล้วนะฮะเขาก็จะมาที่หน้าแนะนำ gameplay ให้เลยทันทีที่ตรงนี้ฮะกิจนี้เข้าใจง่ายมากเลยเราจะต้องฮะวิ่งเก็บลูกโป่งไอ้เจ้าลูกโป่งสีเขียวนี่นะฮะวิ่งเก็บให้ได้เยอะที่สุดฮะเพื่อรวบรวมคะแนนด้วยนะฮะเมื่อเราเก็บลูกโป่งเนี่ยไปได้จำนวนหนึ่งแล้วนะฮะพื้นที่ในโซนแรกก็จะเปิดไปในพื้นที่ที่2ต่อไปเรื่อยๆนะฮะไปจนถึงพื้นที่สุดท้ายเลยถ้าเกิดว่าสุดทางแล้วเนี่ยเราเก็บลูกโป่งถึงจำนวนหนึ่งนะฮะมันจะมีทางด้านของ ห้วงบุกผาคล้อยวายุขึ้นมา ถ้าเกิดว่าเราเก็บแล้วเนี่ยก็จะเป็นการจบท้าทายในรอบดังกล่าวเลยนั่นเองเนาะก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็ในระหว่างการท้าทายฮะไม่ง่ายขนาดนั้นฮะมันจะมีเจ้าลูกโป่งดัมมี่ก็คือหน้าตาแบบนี้เลยฮะถ้าเกิดว่าเราโดนเนี่ยเราจะเสียหัวใจเนาะไป1อัน1อันเรื่อยๆฮะแล้วก็เราจะเกิดที่จุดเริ่มต้นใหม่อีกครั้งด้วยต้องไปเดินเอาใหม่นะเพราะฉะนั้นเราต้องหลบให้ได้นะไม่งั้นจะเสียแต้มด้วยแล้วก็เสียหัวใจแล้วก็เสียเวลาอีกนั่นเองเนาะแล้วก็สำหรับเพื่อนๆคนไหนฮะที่กลัวหลงทางไม่ต้องกลัวนะฮะเขาจะมี minimap เนาะบอกหมดเลยฮะลูกโป่งเนี่ยอยู่ตรงไหนไอ้เจ้าลูกโป่ง dummy อยู่ตรงไหนฮะเพราะนั้นไม่ยากเกินไปอย่างแน่นอนนะสามารถเล่นได้แบบง่ายๆเลยนะฮะแล้วก็สำหรับคนไหนฮะที่เล่นคนเดียวแล้วรู้สึกว่าเหงานะฮะเขาก็สามารถ co-op ได้แต่ว่าสามารถ co-op ได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะก็คือเข้าไปเนี่ยมีตัวเรากับเพื่อน1คนแค่นั้นนะฮะก็ช่วยกันเก็บได้เช่นเดียวกันเนาะในส่วนกิจกรรมตรงนี้ก็ทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยเนาะโดยจะมีอยู่ที่ทั้งหมด7ฉากด้วยกันนะฮะแต่ละวันก็เหมือนเดิมเลยเปิดทีละวันทีละวันทีละวันไปเรื่อยๆฮะคาดการณ์ว่าเล่นเหมือนกันหมดเลยฮะก็แค่อาจจะเปลี่ยนรูปลักษณ์ด่านรูปแบบด่านแล้วก็รูปแบบเจ้าไอ้ตัวนี้ฮะที่มาไล่ตีเราหรือว่าเราต้องหลบเท่านั้นเองฮะไม่มีอะไรมากฮะแต่ที่สำคัญเลยคือตรงนี้ฮะเพื่อนๆเห็นอะไรไหมฮะ ดาบฮะ ใครที่เล่นกิจกรรมนี้ฮะวันแรก Day 1 เคลียร์กิจนี้อันสุดท้ายฮะเพื่อนๆจะได้ดาบทันทีเลย1เล่มฮะดาบเล่มนี้ฮะแล้วก็สามารถอัพได้เลยด้วยนะกับ Primogem ฉากละ60 60 ไปเรื่อยๆเลยนะฮะเพราะฉะนั้นง่ายมากแค่สำเร็จเท่านั้นได้ดาบกับ Primogem แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากเก็บแต้มด้วยฮะก็พยายามเก็บแต้มให้ได้ 4,000 เนาะจะได้ทีเดียวฮะครบเลยไม่ต้องเล่นซ้ำนะฮะอ่ะตรงนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะเข้าร่วมการท้าทายได้เลยนะฮะแล้วก็ไปคุยกับ NPC คนนี้แหละที่ยืนอยู่ตรงหน้าเราฮะแล้วก็เริ่มกิจกรรมได้เลยนะฮะเมื่อเราเข้ามาแล้วนะฮะเราก็สามารถเลือกได้ฮะจะจับคู่ท้าทายก็ได้หรือจะท้าทายคนเดียวก็ได้ตรงนี้เนี่ยขอลองเล่นแบบคนเดียวก่อนละกันเนาะในตอนนี้นะฮะผมก็เข้ามาใน dungeon เรียบร้อยแล้วฮะก็จะมี buff เสริมด้วยฮะลูกแก้วตรงนี้ฮะเมื่อเราเก็บแล้วเนี่ยเราจะสามารถทำลายเจ้าลูกโป่งดัมมี่ได้หลังจาก7วินาทีนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอ่ะเริ่มกันเลยดีกว่าฮะแล้วก็จะมีหลังจากเก็บพรกำเนิดวายุด้วยฮะสามารถขยายพื้นที่การเก็บลูกโป่งได้ด้วยคงอยู่ที่10วินาทีฮะก็จะมี buff คอยช่วยเราในด่านด้วยนะตรงนี้ก็ไม่น่ายากฮะอ่ะนับเวลาถอยหลังแล้วฮะ ประตูก็จะเปิดแล้วเราก็ต้องรีบวิ่งเก็บให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้เลยนะฮะ มาฮะใน dungeon ตรงนี้เนี่ยไม่สามารถใช้ skill ท่าของตัวละครได้นะเพราะฉะนั้นตัวละครไหนก็เหมือนกันนะฮะมาแล้วฮะจังหวะนี้อึ๊บ เก็บฮะพยายามเก็บลูกโป่งฮะสังเกตใน minimap ก็ได้ฮะลูกโป่งมีตรงไหนบ้างนะฮะเราก็การวิ่งเก็บฮะมาแล้วฮะ เราจะมี skill นะฮะกด skill ฮะปุ๊บตรงนี้ฮะผมสามารถทำลายลูกโป่งได้นะฮะเป็นไงเมื่อกี้ผมเก็บ skill มาฮะก็ช่วยเราได้เยอะเหมือนกันนะ อ่ะผมจะไปด้านล่างฮะ สังเกตว่าผมเก็บมาไม่นานเท่าไหร่นะ แต้มเนี่ยก็ได้มา1,000กว่าแล้วฮะผมมองว่า 4,000 เนี่ยอาจจะไม่ยากอย่างที่คิดนะ เวลาให้มาเยอะมากเลยฮะประมาณ 10 นาทีเลยทีเดียวอ่ะวิ่งเก็บเลยฮะ ใน minimap ก็มีบอกนะฮะไม่ยากเกินไป ตรงนี้นะผมมีคะแนน 4,000 คะแนนแล้วฮะถ้าเกิดว่าใครเนี่ยไม่อยากจะเก็บคะแนนเพิ่มแล้ว สามารถวิ่งหาเส้นชัยได้เลยนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆมีคะแนนเพียงพอแล้วที่จะได้รับของรางวัลครบเนาะตรงนี้ผมก็จะไปเลยแล้วกันนะฮะอ่ะ ไปฮะกดปุ่มตรงนี้ฮะออกฮะ จบแล้วฮะเพราะว่าเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องหาคะแนนเพิ่มแล้วนะฮะใครอยากจะเก็บให้ครบก็สามารถเก็บได้ฮะใครที่ไม่จำเป็นต้องเก็บครบฮะขอคะแนนเลย 4,000 แล้วก็จบ dungeon ได้เลยจะได้ไม่เสียเวลาเนาะตรงนี้ก็ใช้เวลาไม่นานฮะนาที2นาทีก็จบแล้วฮะ dungeon ให้มาเยอะมากให้มา10นาทีฮะตรงนี้ก็ใครไม่พอใจท้าทายอีกครั้งได้ฮะใครที่พอใจแล้วก็กดออกได้เลยเนาะเมื่อออกมาแล้วนะฮะเราจะมาทำการรับของรางวัลกันเลยฮะรับไปเลยฮะทางด้านของดาบแล้วก็ Primogem 60ฮะรับไปให้หมดเลยฮะตรงนี้ก็จบแล้วสำหรับกิจกรรมตรงนี้เนาะตรงนี้ก็เล่นง่ายๆเลยฮะอีก 5-6 วันที่เหลือเนี่ยก็เหมือนกันเลยแค่เปลี่ยนด่านแล้วก็อาจจะมีลูกกลมๆเนี่ยมามงมาใหม่เพิ่มผมมองว่าหลักๆเนี่ยเก็บลูกโป่งให้ครบ 4,000 แต้มก็คิดว่าไม่น่ายากฮะเก็บครบอย่างแน่นอนฮะอันนี้ก็จบไปทั้งหมดแล้วฮะสำหรับกิจกรรมย่อยทั้ง3กิจกรรมเนาะแล้วก็สำหรับทางด้านต่อมานะฮะผมจะพามาดูทางด้านของการแลกร้านค้าหรือว่ารับของรางวัลเพิ่มเติมกันบ้างฮะของรางวัลเนี่ยนอกจากจะ3กิจกรรมฮะที่เราได้แลกไปแล้วได้เล่นไปแล้วเนี่ยยังสามารถเอาตั๋วฮะที่ได้มาแลกร้านค้ากิจกรรมตรงนี้ได้อีกฮะตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นด้านของของขัดเกลาเนาะดาบที่แจกเมื่อกี้นี้นะฮะแล้วก็ของว่างในการน้ำชานู่นนั่นมีหมดเลยฮะรวมไปถึงมงกุฎด้วยแลกมงกุฎได้แลกพรสวรรค์ได้ฮะแลกโมราได้ด้วยแล้วก็สามารถแลกของขัดเกลาตรงนี้ได้อีกเช่นเดียวกันนะเป็ดเสร็จแล้วฮะสามารถขัดดาบไปถึงขัด R5 เลยได้มงกุฎอีกของรางวัลอีกฮะแล้วก็ Primogem จากเนื้อเรื่องนะมีเนื้อเรื่องหลักด้วยนะฮะเนี่ยวันต่อไปก็จะได้อีกฮะ30 30ฮะรวมเพชรจากตรงนี้อีก3อันเนี่ยผมบอกเลยว่ากิจนี้ฮะแจกเยอะมากไม่ต่ำกว่า 1,000 บวกบวก Primogem อย่างแน่นอนฮะแถมยังมีดาบฟรีขัด R5 อีกมีมงกุฎอีกมีอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายฮะกิจนี้ค่อนข้างคุ้มมากเลยโอเควันนี้ก็จบแล้วฮะสำหรับการไกด์กิจกรรมเทศกาลวินบลูมในคลิปนี้ฮะเราจะมาดูสรุปช่วงท้ายกันสักนิดหนึ่งดีกว่าเนาะสรุปคร่าวๆเลยฮะสำหรับกิจวินบูมเนี่ยเป็นกิจประจำ patch นี้เลยก็ว่าได้ฮะเป็นกิจหลักเลยฮะมีทั้งเนื้อเรื่องแล้วก็มีเพจมีการให้เล่นฮะเยอะแยะมากมายเลยเวลาให้เล่นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 17 วันด้วยกันฮะก็สามารถดองได้เล่นวันท้ายๆทีเดียวเนี่ยได้เหมือนกันแต่ว่าจะค่อนข้างเยอะนะก็ใช้เวลาพอสมควรเลยฮะทางด้านของเนื้อเรื่องฮะค่อนข้างน่าสนใจมากแล้วก็ฉากนึงเนี่ยผมว่านานพอสมควรเลยนะก็มีอยู่ที่3ฉากฮะน่าติดตามมากเลยส่วนใครเนี่ยอยากติดตามเนื้อเรื่องฮะผมจะลงคลิปแยกให้เป็นเฉพาะเนื้อเรื่องเลยอีกทีหนึ่งอยู่แล้วนะฮะครบทั้ง3ฉากอย่างแน่นอนนะสามารถตามไปดูได้ฮะและก็สำหรับกิจกรรมฮะทั้ง3ฉากเนี่ยผมได้ไกด์ให้หมดแล้ว คาดการณ์ว่าเล่นเหมือนกันหมดเลยถ่ายรูปเนี่ยแค่ต่างสถานที่อย่างเดียวฮะแล้วก็เพลงเนี่ยก็เหมือนกันฮะแค่เปลี่ยนเพลงอย่างเดียวเช่นเดียวกันฮะแล้วก็สุดท้ายผมคิดว่าก็จะคล้ายๆเดิมฮะเปลี่ยนแค่รูปทรงด่านนู่นนี่นั่นฮะเรียกได้ว่ากิจ3อันเนี่ยเล่นไม่ต่างจากเดิมมากแล้วก็เล่นง่ายๆเลยค่อยๆเปิดไปทีละฉากฮะ Primogem ให้ค่อนข้างเยอะมากแล้วก็ที่สำคัญฮะ Day 1 ใครที่เล่นกิจนี้ฮะจะได้ดาบทันทีเลยนะใครอยากได้ดาบไปใช้ฮะมีแล้วฮะดาบเนี่ยสามารถขัดได้ R2 R3 มั้งในวันแรกๆฮะก็สามารถใช้งานได้เลยฮะสำหรับดาบเล่มนี้และก็อย่าลืมนะฮะไปแลกของกิจกรรมด้วยฮะใครที่เล่นได้ตั๋วมาแล้วเนาะสามารถแลกกับกิจกรรมได้เลยตรงนี้นะฮะก็ค่อนข้างดีของเยอะมากฮะมีทั้งมงกุฎของขัดเกลาดาบสมุดพรสวรรค์กิจนี้ผมบอกเลยว่าแจกหนักแจกคุ้มอย่างแน่นอน Primogem เนี่ยพันบวกๆขึ้นมีมงกุฎมีรางวัลอื่นๆอีกแถมมีดาบขัด R5 ด้วยและดาบเนี่ยผมบอกเลยว่าแฟชั่นเนี่ยค่อนข้างสวยงามมากๆฮะเป็นลายดอกมงดอกไม้นะฮะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะแล้วก็เหมือนเดิมนะฮะสำหรับใครที่มีคำถามอะไรสงสัยตรงไหนนะฮะก็สามารถคอมเมนต์สอบถามผมได้ที่ล่างคลิปนี้เลยแล้วก็สำหรับใครฮะที่ชอบคลิปแบบนี้ฮะรบกวนเพื่อนๆฮะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะและก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จากทางช่องผมเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับผมนะบ๊ายบาย